สละเพื่อประเทศของเราขอบคุณมากๆเลยค่ะ หนูอยากรู้ว่า ในกรณีที่เรามีสงครามกันเนี่ยหลายๆประเทศยังมองว่าประเทศไทยเป็นคนเริ่มสงครามเนื่องจากว่าประเทศไทยเนี่ยมีพื้นที่มากกว่ากัมพูชานะคะเรามีวิธีบอกประเทศต่างๆเหล่านั้นที่มีความเข้าใจผิดเกี่ยวกับการเริ่มสงครามยังไงคะ
ชื่อเล่นอะไรลูก
ชื่อสนอ่อน สนค่ะ
สน
สนออน
สนไหมเนี่ย
สน
สนเปลี่ยนทัศนคติยัง เปลี่ยนแล้วเอาปรบมือสนน่ะ เปลี่ยนหมดเลยนะเป็นทัศนคติรักชาติรักแผ่นดิน ครับ เมื่อกี้สนถามว่าถามว่าอะไรนะลูก อ๋อ มันเป็นเรื่องของ ลีลา ศิลปะ ในการสื่อสาร ของกระทรวงต่างประเทศ ของกระทรวงต่างประเทศนะเพราะเป็นความขัดแย้งระหว่างประเทศ กองทัพจะรวบรวมหลักฐานทั้งหมด ให้กับกองทัพบกแล้วกองทัพบกก็จะส่งหลักฐานนี้ไปให้กระทรวงต่างประเทศ ประท้วงต่อสหประชาชาติให้เร็ว และหลักฐานต้องชัดเจนว่าเขายิงก่อน เขามาวางกับระเบิด ยังใช้กับระเบิดอยู่เนื่องจากว่า เขมรคุณเป็นหนึ่งในสมาชิกอนุสัญญาออตตาวาว่าด้วย ห้ามใช้กับระเบิดทุ่นระเบิดสังหารบุคคลเพราะ มันเป็นการทรมานต่อ ประชาคมโลก เป็นหนึ่งในสมาชิกรวมถึงประเทศไทยด้วย แต่ เขมรฝืนจริยธรรมตรงนั้น เราต้องเก็บหลักฐานว่าเป็นระเบิดใหม่ ใหม่เยี่ยม พี เอ็ม เอ็น สอง วางก็ใหม่ไปถ่ายรูปทั้งวิดีโอเอาผู้ช่วยทูตทหารไปดู ขาดจริงลูกน้องเรานอนขาขาดอยู่ การยิงเข้ามาเราเก็บเสียงกล้องวงจรปิด เป็นเสียงปืนที่ยิงมาจากฝั่งเขมรจริง เก็บภาพนี้รายงาน เราไม่ได้เริ่มก่อน เพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องพวกนี้ เป็นการต่อสู้ระหว่าง รัฐกับ ยู เอ็น ให้ประชาคมโลกได้รู้ ว่า ประเทศคู่ขัดแย้งเรานั้น ผิดเงื่อนไข ผิดสัญญาผิดข้อตกลงต่างๆเพื่อให้ประชาคมโลกได้เห็นว่าเราไม่ได้เริ่ม เราป้องกันอธิปไตยทหารรบก็ไม่ได้รบออกนอกประเทศ รบก็คือไล่ข้าศึกออกนอกเส้นเขตแดนเท่านั้น ที่กองทัพภาคที่สองรบกับเขมรก็คือไล่เขาออกจากแผ่นดินไทยเท่านั้น ผู้บัญชาถามว่าได้ออกนอกประเทศไหมไม่เคยออก มีแต่เอาไอ้พวกนี้ออกจากแผ่นดินไทย เท่านั้น เครื่องบินเราก็ไม่เคยบินล้ำเส้นเขตแดน นะครับ อันนี้คือสิ่งที่ที่เรายืนหยัด แล้วเราได้เชิญผู้ช่วยทูต ทหาร ทั่วโลกที่อยู่ในประเทศไทยเนี่ยไปดู ไปดูพื้นที่ที่เขมรยิงที่หมายประชาชน ยิงปั๊มน้ำมัน ไปดูที่วาง ทุ่นระเบิด เขาก็เห็นแล้ว บุคคลเหล่านี้จะสื่อ จะสื่อ ข้อมูลกลับไปหาประเทศตัวเองแล้วก็ย้อนไปที่ ตัวแทนรัฐบาลที่มีนั่งอยู่ในสหประชาชาติ เพราะฉะนั้นที่ ที่น้องถามเมื่อสักครู่นี้ก็คือ จะต้องทำงาน ให้สอดคล้องกันระหว่างกำลังรบกับ บริบทในการประท้วงกระทรวงต่างประเทศต้องสอดคล้องกันทั้งหมด เพื่อให้ภาพออกมาว่า เราไม่ได้เป็นคนเริ่มไม่ได้กลั่นแกล้งเขา ที่ทำนี่เพื่อปกป้องอธิปไตยเราไม่ได้ลุกเขา พระวิหารเราก็ไม่เคยไม่เคยคิดจะไปยึดคืนเพราะมันจบแล้ว เราจะเอาคืนเฉพาะสิ่งที่เขาลุกล้ำเท่านั้นก็มีแค่นี้ นะครับเพราะนั้นเราทำในสิ่งที่มันถูกต้อง ไม่ต้องกลัวใครครับทำเลยแล้วก็สิ่งเหล่านั้นเป็นหน้าที่ของกระทรวงต่างประเทศต้องไปชี้แจง นะครับก็ตอบคำถาม น้องว่า มันจะทำงานกันทุกกระทรวงทบวงกรมต้องทำงานไปด้วยกัน นั้นฝีมือจะขึ้นอยู่กับ แต่ละกระทรวงที่ต้องไปลุกต่อ ทหารเราก็เก็บหลักฐานไว้เท่านั้นนะครับตอบคำถามครับ วันนี้ก็คงสมควรแก่เวลาเนาะก็
โอเคสงสัยคงต้องลงไลฟ์นะครับขอบคุณมากนะครับทุกท่านเลยนะครับ
แม่ทัพ ในฐานะที่เป็นตัวแทน
ขอบคุณนะครับ
น้องๆทุกคนตัวแทนคนไทยทุกคน
โอ้เดี๋ยวท่านจะลงแล้วนะครับ ขอบคุณนะครับขอบคุณมากเลยครับ
ที่ได้ทำหน้าที่เพื่อปกป้องอธิปไตยไทยกัมพูชาในช่วงที่ผ่านมาก็ยืนยันว่า พี่ๆลุงๆคุณพ่อทหารเราทุกคนยังพร้อมที่ทำหน้าที่อยู่เหมือนเดิม
ขอบคุณนะครับขอบคุณทุกท่านเลยนะครับ ที่เข้ามาดูนะครับ
แม้ว่าพวกเขาหลายท่านที่จะ
ขอบคุณมากนะครับขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ
ต้องยอมสละชีพแล้วก็บาดเจ็บไปจนถึงพิการ
เพราะท่านจะลงแล้ว
พวกเขาก็ภูมิใจ และขอให้พวกเราหนูๆทุกคนได้เป็นกำลังใจ ส่วนกองทัพเองก็พร้อมที่จะรักษาอธิปไตยของชาติด้วยความเข้มแข็งเหมือนเดิมต้องขอบคุณคนไทยทั้งประเทศ
ขอบคุณครับ
ที่มีทั้งกำลังใจและ